กินน้ำพริกอีกมื้อหนึ่งครับ วันนี้น้ำพริกขี้กาหรือน้ำพริกหนุ่ม หรือน้ำพริกสดนะฮะใช้ผักทอดแล้วก็มี ฟักทองทอดชะอมทอด มะเขือทอดรายการทอดทั้งนั้นเลยเนี่ยกินแล้วตื่นขึ้นมาในท้องเบาวิวนะครับระบบขับถ่ายดีเป็นเยี่ยมไว้นอนใจเย็นๆนะอย่าเร่งรีบนะครับไม่ต้องรีบนักทอดสักพักหนึ่งนะครับ ทอดฟักทองเสร็จมะเขือเสร็จนะต่อไปก็ทอดชะอม นะชะอมก็ทอดพอเหลืองๆนะครับเดี๋ยวมาทอดซ้ำอีกทีกรอบโละเลย โอเคหมดหม้อนะครับสุดท้ายก็ เทหม้อเลยนะครับ นี่นะฮะเอาน้ำมันร้อนๆนะเติมน้ำมันใหม่ๆแล้วก็ทอดซ้ำให้กรอบอีกครั้งหนึ่ง โอเค เนี่ยเราก็ได้หนึ่งจานใหญ่ๆเนี่ยกินสองคนก็ไม่หมดหรอกต่อไปก็ทำ น้ำพริกครับ เนี่ยใช้พริกสดนะหอมกระเทียม นะ ไม่ต้องประหยัดนะหอมกระเทียมนะครับมีดอกแคเหลือก็ นะผัดดอกแคน้ำมันร้อนๆนะเอากลิ่น ใหม่ๆนิดนึงนะครับแล้วก็เอาพริกเนี่ยมาโขลก ในครกเลยครับ ไม่ต้องละเอียดมากนักนะครับก็ เอ่อโขลก เอาตามเวลากันแล้วกัน นะเวลาไหนท้องหิวนะหรือยังไม่หิวนะโขลกไปเรื่อยดูข่าวไปเรื่อย นะครับ ใส่น้ำปลามะนาวแค่นั้นแหละ นะครับ ชอบรสชาติไหนก็ปรุงรสนั้นก็แล้วกันนะครับ